ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาครับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะมันเองขอให้ทุกคนเป็นกันนับนันนะครับผมมา คิว แอนด์ เอ กันนิดนึงนะครับอ่าฮะสวัสดีครับคุณป่าอ่าสวัสดีครับคุณอนันต์อยากฟังความเห็น Tron ที อาร์ เอ็กซ์ ครับรู้สึก roadmap คล้ายๆกับ Luna ใช่ครับถูกต้องนะครับผม Tron มาจาก อ่า copy paste จาก Luna Stablecoin ตัว ยู เอส ที ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับผม อ่าฮะ ผมได้ทิ้ง Tron ไว้แล้วนะฮะทิ้งหมดกระเป๋าแล้วนะครับผมไม่ใช่เป็นวงวางเวิร์นเวิร์นอะไรกันแล้วนะครับผม ซึ่งถามว่าผมรู้สึกเสียใจไหมถ้า Tron ขึ้นกว่านี้นะครับผมบอกเลยนะผมไม่รู้สึกเสียใจอะไรทั้งนั้นนะครับผม โดยความที่ว่า มันไม่มี ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับผมในส่วนของ เหรียญหลายๆเหรียญนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับผมทั้งตัวเหรียญที่เดี๋ยวนะแม่งเข้าไม่ได้เฉยมันเกิดอะไรขึ้น เหรียญที่เกิดขึ้นนะครับผมทั้งปัจจัยพื้นฐานปัจจัยอื่นๆนะครับที่มันพยายามสร้างเหรียญให้มีมูลค่าสูงนะเป็น coin ที่มีอันดับสิบสามนะปัจจุบันนี้นะครับผม ถามว่าคุ้มไหมที่จะถือครองนะครับผมโอกาสในการกลับไปถึงจุดสูงสุดของมัน ศูนย์จุดสอง มันเป็นไปได้ ลำบากไม่ใช่คำว่ายากนะลำบากครับผมเพราะเนื่องจาก ยู เอส ดี ดี นะครับผมที่มันพยายามตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันนะครับผมให้คนเข้าไปใช้งานนะมันเยอะมากนะครับผมถามว่ามันเข้าตลาดหลายตลาดเนี่ยมันเป็นเหรียญ scam ไหมบอกนะครับมันไม่ใช่เหรียญ scam ครับแต่เพียงแต่ว่าปัญหาหลักใหญ่ของ Tron ก็คือผู้บริหารของมันเนี่ยมี เหรียญที่มันจะ dump ราคาอยู่ตลอดเวลานะครับผม นั่นหมายความว่าคุณเข้าไปซื้อเท่าไหร่ก็ตามนะถ้าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บมัน dump ราคาทิ้งแน่นอนเหมือนตอน ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง นะครับผมช่วงแรกๆ dump ทิ้งแบบไร้เยื่อใยนะครับผม ถามว่า Tron จะมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมไหมเออจะมีประสิทธิภาพมีความชิบหายเหมือน Luna ไหมต้องบอกก่อนนะครับผม Luna Foundation นะครับ มี back เป็น Bitcoin มี back เป็น R Avalanche นะครับผมมี back เป็นหลายๆตัวนะ แต่แม่งไม่ทำอะไรเลยนะครับผมทำให้มันชิบหายนะครับผมนั่นหมายความว่าตัว Do Kwon มันพยายามทำให้ตัว ยู เอส ที ชิบหายนะครับเองนะครับผมถามว่า ยู เอส ดี ดี มีโอกาสไหมครับ ใช้คำว่าถ้ารูปแบบ roadmap ของมันเหมือนกับ Luna นะครับผมมีโอกาสนะครับผมที่มันจะทำคล้ายๆกับ Do Kwon นะครับผมซึ่งถามว่าผู้บริหารของอ่า Tron เนี่ยปัจจุบันนี้ถึงบอกว่าจะไม่ใช่ผู้บริหารก็จริงนะครับผมแต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่มันพูดอยู่ตลอดเวลานะมันคือผู้บริหารนะครับผมจัสตินซันเนี่ยมีโอกาสทำเหมือน Do Kwon ไหมผมบอกนะจัสตินซันร้ายกว่า Do Kwon เยอะนะครับผมเขาเคยทำให้คนในประเทศ จีนหลายคนนะครับ ฆ่าตัวตายนะครับผม โดยที่ไปลงทุนเหรียญแล้วก็เหมือนกับแชร์ลูกโซ่นะครับผมเนื่องเวลานั้นก็โดนออกหมายจับนะไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่โดนออกหมายจับนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดคือ เขายังไม่โดนจับอย่างเป็นทางการท่านเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมบอกเล่าให้ฟังในประวัติที่เคยบอกเล่านะในตัวจัสตินซันคนที่มีความสามารถและเก่งกาจคนหนึ่งนะครับผมในการฉกฉวยโอกาสนะซึ่งถามว่าผมชื่นชมเขาไหมผมใช้คำว่าชื่นชมเขานะเพราะว่าคนแบบนี้เนี่ยอยู่บนสังคมโลกได้นานขนาดนี้เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับผมถ้าเรียกว่าธรรมดานี่คง คงไม่ใช่อ่ะครับผม แล้วก็ระดับของเหรียญถึงระดับ สิบสาม เนี่ยครับผมแล้วเขาพยายามผลักดันโดยการใช้ตัวเหรียญหลักในการ ประคับประคองไว้นะครับผมผมบอกผมบอกในเชิงฐานะที่ว่าโอกาสจะเหมือน ยู เอส ที ไหม สรุปนะครับผมมีโอกาสเหมือนถ้าเขาจะทำลายมันทิ้งจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาจะทำลายจริงๆเนี่ยเขามีโอกาสทำลายหลายรอบมากนะครับแต่เขาก็ยังไม่คิดทำลายมันนะผมก็เลยคิดว่า มันอาจจะ ใช้คำว่ามันอาจจะไปได้ดีกว่าที่คิดนะคิดไว้นะครับผมซึ่งเรามองถึงความเป็นจริงที่ว่ามันอาจจะเอาตัว back ที่มันเป็นเอ่อ functional นะครับผมหรือพื้นฐานเอ่อ physical กายภาพนะผมมา back นะผมคล้ายๆ ยู เอส ดี ซี ได้ในอนาคตหรือ Circle ในอนาคตหรือ ยู เอส ดี ที ได้ในอนาคตเหมือนกันนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมสนใจมากนะว่าเขาจะใช้ back ตัวไหนในการ back เหรียญ ยู เอส ดี ดี นะครับผมซึ่งอันนี้ต้องมาติดตามข่าวต่อเนื่องนะซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้านอกจากการที่เขาปรับพอร์ตของตัว Tron นะผมพยายามดึงเงินเข้าใส่ ยู เอส ดี ดี นะแค่นั้นเองที่เราที่เราทราบกันอยู่นะครับผมและปัจจุบันยังไม่ได้มีอะไรที่ดูเละเทะเป็นพิเศษนะฮะแต่ผมก็ติดตามอยู่นะซึ่ง ถ้า Tron ร่วงจริงๆ เราได้เห็นอะไรที่หนักกว่า Luna แน่นอนนะครับใช้คำนี้นะหนักกว่า Luna แน่นอนนะครับผม อืม คิดว่า ในระยะเวลาอันสั้นนะช่วงเวลานี้เนี่ย ยังไม่เห็นมันจะร่วงแบบเห็นได้ชัดนะครับผมแต่คิดว่าระยะเวลาประมาณ ตีระยะเวลาเดือนเอ่อเจ็ดแปดเก้าเนี่ยถ้าเขายังทำทำเหมือนเดิมรูปแบบเดิมนะครับผม มีโอกาสพังได้ง่ายๆนะเพราะอย่าลืมนะครับผม ยู เอส ที ของ Luna Foundation เนี่ย ใช้เจ็ดกระเป๋าในการโจมตี เจ็ดกระเป๋านะครับแค่เจ็ดกระเป๋านะแต่คิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมของโดคอนแน่นอนนะครับเพราะว่า ถ้าเจ็ดกระเป๋าเหมือนกับซีซี่เคยกล่าวไว้นะครับเป็นหลักของจิตวิทยาทั่วไปนะซีซี่ยังบอกว่าไอ้นี่โง่ซึ่งมันไม่โง่อะ แล้วมันต้องเห็นแน่นอนว่ามีการโจมตีนะครับผมแต่มันไม่ไม่คิดจะเอา Bitcoin back นะฮะนั่นแหละคือประเด็นสำคัญนะคือถ้า Tron ทำแบบนั้นนะผม ความชิบหายของเหรียญตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นวงกว้างมากเลยนะ อันนี้บอกให้ฟังนะครับผมย้ำเตือนให้ระมัดระวังไว้นะครับผม อ่าคุณ ซี เค เอ็ม รอถอนมาหลายเดือนแล้วแน่นอนนะครับ Atlantic Exchange มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่คุณจะเข้าไปนะเอาจริงๆผมก็ ผมค่อนข้างที่จะเกลียดนะครับผมในส่วนของรูปแบบของพวกที่พยายามผลักดันให้คนไทยนะครับ ลงไปตายนะไม่ค่อยโอเคผมไม่ชอบนะครับผม คุณตีใหญ่พี่ครับรบกวนหน่อยครับพี่ผมอยากซื้อ mvp ต้องซื้อผ่านช่องทางไหนที่คุ้มที่สุดครับพี่ผมอยากซื้อที่แนะนำทีครับพี่ ไม่อยากแนะนำ ไม่ได้ใช่ไหม mvp token นะครับผม มันไม่ใช่มันไม่ใช่ coin มันโทเค็นนะ คุณสามารถซื้อที่ไหนได้ในราคาที่ถูกที่สุดใช่ไหมฮะเราไปดูใน coin อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินต้องบอกไว้ก่อนนะ อ๋อปัจจุบันนี้ถึงแม้จะมี การท่องเที่ยวที่ใช้ address ในการใช้งาน แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อราคามันค่อนข้างสูงกว่าที่คุณคิดไว้พอสมควรเลยและปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้น ก่อนที่จะซื้อนะครับผมผมอยากจะให้คุณโทรไปถามแต่ละอันก่อนว่ารับจริงๆไหมใช้คำนี้นะรับจริงๆไหมถ้าไม่รับอย่าซื้อคุณสามารถซื้อได้ที่ Bitmart พี ทู พี บี ทู พี Buy mvp ซื้อโดยตรงของเขานะครับผมซื้อได้เหมือนกันนะฮะถามว่าตรงไหนถูกที่สุดอืมเอ่อว่าตอบยากนะในราคาที่ใกล้เคียงกันตอบยากว่ะแต่ถามว่าตรงไหนเร็วที่สุดได้ครับผมถ้าคุณจะซื้อให้เร็วที่สุดนะซื้อผ่าน mvp Coin ไอตัวเนี้ยซื้อได้นะครับผมมินิมัมขั้นต่ำ สองพันห้าร้อย mvp นะครับผมคือขั้นต่ำของมันก็น่าจะประมาณเท่าไหร่วะนะมันไม่ไม่แปลงค่าให้เฮาด้วยชีวิตดูโหดร้ายมากเลยซื้อมาซื้อสิบเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่สิบเหรียญเอ่อห้าสิบเหรอเอ่อประมาณสี่สิบห้าเหรียญขั้นต่ำก็ประมาณพันพันสองพันสามเกือบเกือบพันห้านะครับผมบวกลบประมาณพันหกพันเจ็ดเนี่ยแหละประมาณเนี้ยครับโดยส่วนตัวถามว่าคุ้มค่าไหมที่คุณจะซื้อผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะฮะโดยโดยโดยสัตย์จริงนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าคุณโทรไปถามเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยมันอ่าดีไม่ดีนะครับผมคือต้องถามบริการเขาก่อนที่จะซื้อนะเพราะบริการของเขามันมีไม่เยอะมากอย่างที่เราคิดไว้นะ Product Service มีแค่แปดตัวนะครับผมเท่าที่เห็นนะฮะก็เลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าถ้าคุณสนใจที่จะซื้อคุณจำเป็นต้องดู Product ของเขาก่อนนะครับ Product Service ของเขาก่อนว่าเขารับจริงๆไหมนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณซื้อไปแล้วมันไม่รับจริงนะครับผมชิบหายนะครับผมฟ้องร้องกันยืดยาวนะครับผมระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นความเป็นห่วงจากตัวผมนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับคำตอบทั้งหมดที่ผมสามารถตอบได้นะครับผมมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะครับผมก็พยายามจะผลักดันทุกๆเรื่องนะครับผมให้ทุกๆคำถามที่ทุกคนที่ถามมานะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ